เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลต คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ เรื่องที่บ้านหลังนี้เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีคนผูกคอตายแล้ว3คน
ช็อกสดับจิต
ครับผม หมอร่างทรง
เป็นหมอร่างทรง
หมอคนที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นร่างอะไร
ร่างพ่อพิชัยดาบหัก
ฮะ
เขากำลังสวดมนต์อยู่อะค่ะ
เขากำลังสวดมนต์สวนบางอย่างอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้
บนนี้อ่าฮะตรงไหนอีกครับ
ครับ ตรงนู้นอีกหนึ่งเขาเป็น คนผูกคอเห็นเป็นงั้น
เห็นเป็นคนผูกคอ
มันมีผู้ชายคนนึงกระซิบอยู่ข้างๆตลอดเวลา
อ่าฮะ
ว่าทำตรงนี้สิ แบบนี้สิ
เอานี้ก่อน ไม่มีอะไรอยู่ดักหน้าเรานะ
ก็มีฮะ
ไม่
มี
มีครับ
อะไรลูก
เนี่ยยืนตรงนี้เลยเนี่ยประจันหน้าแบบยืนแบบ
นี่ ดักหน้าเลยนะ
จังๆอย่างนี้เลยคือเหมือนกับว่า
เหมือนของเขมรเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
องค์หมอคนที่หนึ่ง
คนคนหนึ่ง ทืบเท้าเงี้ยแบบ มึงก็ให้สัญญากูว่าจะเป็นตำหนัก
กูจะให้มึงสารกู
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะ และวันนี้เราก็อยู่กันที่โพธารามราชบุรีนั่นเองนะฮะ
มาไกลนะคะวันนี้
มาไกลไกลไหม <laughs> ก็ไกลนะ
ตั้งใจมาช่วยคนนะพี่เจ
ตั้งใจมาช่วย คือเคสนี้นะเป็นเคสเร่งด่วนนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
เรื่องที่บ้านหลังนี้เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีคนผูกคอตายแล้ว3คน
ช็อกสดับจิต
ครับผม
แล้วทั้งสามคนนี้เป็นญาติกันหมดเลยไหมครับพี่เจ
เป็นญาติกันหมดครับ ซึ่งเอาง่ายๆเลยเนี่ยคือสิ่งที่ผมกังวลเลยนะผมกังวลว่าคนที่4และคนที่5จะมาเพราะว่าบ้านหลังนี้ร้อนมากลูกกับแม่ทะเลาะกันบ่อย
อืม
พอทะเลาะกันเนี่ย คนหนึ่งก็เอ้ยฉันอยากตายอีกคนหนึ่งเออฉันก็อยากตาย
อืม
ก็เลยทำให้เราเฮ้ยต้องมาดูซะหน่อยพอฟังไปลึกๆเฮ้ยมันมากกว่านั้นมันมีอีกหลายเรื่องผสมอยู่ในนี้เหตุเกิดตั้งแต่อยู่ๆเนี่ยมีร่างของวิญญาณบางวิญญาณผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เป็นวิญญาณเด็กเข้ามาที่เจ้าของเคส ตั้งแต่นั้นครับก็เริ่มไปหา อาจารย์ 1 อาจารย์ 2 อาจารย์ 3 เอานู่นเอานี่เข้ามาเต็มไปหมดเลย
3 4 5 ใด
ก็เลยทำให้อยากรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนดีกว่าครับ
ขอขอบคุณเออมูเลตครับผม
เครื่องรางของขลังนะฮะนึกถึง A Amulet เลยนะฮะเขามีเครื่องรางเยอะแยะมากมายนะและของเขานี่บอกเลยนะว่าราคาไม่แพงนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าฮะและสายขาว
มี
ๆ
แน่นอน
สายขาวอย่างนี้เนี่ยหลวงปู่หมุนนะ
ใช่ นี่ หลวงปู่หมุน
ค่ะ
ลองบอก A Amulet ได้เลยว่าบอกอยากได้แบบพี่ออฟ
ค่ะ
เขาก็จัดให้ได้
อันนี้เม็ดเดียวใครจะเอาแบบหลายเม็ดก็ได้นะ
อันนี้ดีไซน์ได้หมดเลยนะฮะลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ
อืม
A Amulet ครับผม
ขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดครับ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จะเป็นต่อร่างกายนะฮะ B6 และ B12 นะฮะตอนนี้เนี่ยเขามี
ค่ะ
challenge TikTok Challenge ใครมีขวดคอมมานโดซื้อมาเลย
อ่าฮะถือ
และคุณก็สามารถที่จะเต้นจะทำอะไรก็ได้ใน
ทำแอคอะไรก็ได้
TikTok แล้วก็ส่งไปที่เพจคอมมานโดเขานะฮะเขาแจกทันทีเลยถ้าถูกใจนะ 1,000 บาททุกวันคอมมานโดนะเขาหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศและสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง
1,000 บาท
Thailand Post Mart นะฮะซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เข้าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
ขอขอบคุณ Calitex เสน่ห์ลดเสน่ห์คุณค่ะ
Zoom X by Caritech นะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ทั้งภายนอกและภายในนะฮะและตอนนี้นี่เขามีแบรนด์น้องใหม่ชื่อว่าอะไร
อืมภายในอ่าฮะ แครี
แค รี่
่
แครี่เป็นสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศนะฮะให้ความหอมสดชื่นทำจากน้ำหอมชั้นดีจากต่างประเทศนะฮะมีด้วยกัน 3 กลิ่นใช้ได้ทั้งในรถและก็ในบ้านนะฮะหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขานะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่
ง่ายมาก
Line ID @caritech นะฮะหรือ www.caritech.net ครับผมเดี๋ยวผมจะเชิญคุณแอนเจ้าของเรื่องก่อน
อ๋อคุณแอน
อ่ะเชิญคุณแอนครับผมสวัสดีครับคุณแอนอยู่ตรงกลางเลยครับคุณแอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนั้นนะคะหนูทำงานบ้านปกติ ทีนี้ช่วงประมาณบ่ายโมง เรารู้สึกว่าชาไปทั้งตัว พอประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ เรารู้สึกควบคุมอาการไม่อยู่แล้ว มีเสียงเด็กเข้ามาแทรก พอหลังจากนั้นเราเริ่มหลุด พอหลุดอะค่ะ รู้สึกว่าอยากจะกินน้ำแดงเราไปเล่าให้พ่อฟังให้พี่ให้น้องเราฟัง เขาก็เลยนำเราไปเราพาเราไปอะค่ะ ไปแนะนำหมอ ที่เป็นร่างทรงเขามาเจิมที่หน้าเขาบอกว่าเขาเปิดให้แล้ว เพราะเรามีองค์เขาก็เจิมทุกอย่างเจิมตรงหน้าเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่า เขาจะไม่มาแค่องค์เดียวนะเขาจะมาเรื่อยๆ คือพอเราหลังจากนั้นเราไปหาหมอคนที่สองหมอคนที่สองทักมาเขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ เราไปรับของดำมา ของเขมรด้วยแรงด้วยก็คือเราเปลี่ยนขันแรกลาไปแล้วใช่ไหมคะพี่เราก็ต้องไปรับขันที่สอง หมอคนที่สองเพราะเขาบอกว่ามันคนละสายหนูรับหนูทำอะไรทำตามทุกอย่างที่หมอคนที่สองใช่ค่ะก็กลับไม่ดีขึ้นบางทีอะเราไม่มีปัจจัยพี่เราต้องค้างเขาไว้ ทีเนี้ยพอเขาพูดมาว่าค้างไม่ได้นะ ค้างมันก็จะถือว่าเราติดสินบนครูบาอาจารย์นะ แต่ทั้งที่เราอะก็คิดอยู่ว่ามันไม่ใช่อะเพราะว่าเราไม่มีปัจจัยอะพี่เงินสักบาทแม้กระทั่งเงิน5 บาทให้หนูหามาได้จะให้ลูกกินข้าวยังไม่มีเลย หนูก็จะพยายามไปกู้หนี้ยืมสินเขามาอีก เพื่อที่จะไป ทำให้เราชีวิตเราดีขึ้น ไปหาหมอคนที่สามสายขาวเขาบอกเขาสายขาว ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยคือรู้สึกว่าเราไม่เอาแหละ เราอยากหยุดตรงนี้เราอยากพอตรงนี้เราอยากเป็นคนธรรมดาเราไม่อยากมีบ่วงกรรม เราพอ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ อยู่ๆมีร่างหนึ่งเข้ามาที่เรา
ใช่ค่ะ
เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วครับ
7 ปีที่แล้วค่ะ
ประมาณ7ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
คือ หนูอะทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ
ปกติเนี่ยค่ะทำงานบ้านรู้สึกว่าหนูอะ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
ครับ
เหมือนมีอะไรจะมาแฝงหนูตลอดเวลา แล้วเสียงเด็กเข้ามาแทรกแล้วบอกแม่ว่าอยากกินน้ำแดง
มีเสียงเด็กเข้ามาแทรก
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ตัวไหมคะเรารู้ตัวไหม
เรารู้ตัวตลอดเวลาพี่ออฟ
อ๋อ
เรารู้แต่เราควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
เขาบอกว่าอยากกินน้ำแดงแม่ต้องไปซื้อน้ำแดงให้ไม่ถึง2
อืม อืม
นาทีพี่น้ำแดงหมดขวด ดูดแบบทีเดียวรวดเดียวเลยอะแม่บอกว่าดูดทีเดียวแบบหายใจหายคอไม่ทันอะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ไปหยิบตุ๊กตาตัวใหญ่ของหนูอะมากอดเหมือนมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป
อ่า มาไป
ใช่ค่ะแล้วก็มีเสียงเด็กพูดออกมา
ครับผม
ว่าอยากอยู่ที่นี่อยากอยู่ตรงนี้
ครับ
หลังจากนั้นหนูก็เลยปรึกษาแม่แต่แม่ไม่เชื่อเรื่องนี้เลย
อ่า อ่า
เลยไปปรึกษาพ่อ พอปรึกษาพ่อเสร็จพ่อพาไปเลยค่ะไปหาหมอคนที่หนึ่ง
พ่อเป็นคนเชื่อเรื่องนี้
ใช่
หมอนี่คือหมอ
ถ้างั้น ไปหาหมอคนที่หนึ่งก็คือเป็นหมอร่างทรง
หมอคนที่หนึ่งเป็นหมอร่างทรง
หมอคนที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นร่างอะไร
ร่างพ่อพิชัยดาบหัก
ฮะ พระยาพิชัยดาบหักเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็พ่อพรหมสี่หน้า
พระพรหมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พระพรหมสี่หน้า อ่าฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยพอเราไปหาร่างแรก
ใช่ค่ะ
เขาทำอะไรมา
เขาแนะนำหนูก่อน
อ่าฮะ
ว่าเรามีของดีนะ
มีของดี
ใช่ค่ะ
คือ
คือมีองค์ ปู่
มีองค์ปู่
เดี๋ยวเขาจะเปิดให้
จะเปิดองค์ปู่ให้
เบิกเนตรให้ใช่ค่ะเราก็ทำพิธีที่บ้านเขาก่อน
อ้าวแล้วปู่ทำไมมาเป็นเด็กอ่ะ
ปู่อะไรอ่ะแล้วปู่อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเด็กนำพามาก่อน
อันนี้เป็นกุมารเหรอ
กุมารใช่ค่ะเขาบอกกุมารเปิดทางก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีองค์ปู่มา
กุมารนำพาปู่มา ครับ
แล้วจะไม่มีแค่องค์เดียว
อ๋อเป็นเหมือนรถนำขบวนอย่างนี้
มี ใช่ค่ะจะเปิดมามี1 2 3 4 5เขาบอกจะมีมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะปิด
จะมีมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะปิดด้วยอ่าฮะ
ใช่แล้วเขาก็เลยสั่งให้เราซื้อของจัดเตรียมไว้ให้เขาเดี๋ยวเขามาเปิดตำหนักให้ที่บ้าน
ซื้อ
กูว่านะเจียว
จะเปิดตำหนักให้ที่บ้านเรา
ใช่ค่ะ
คือหมายถึงว่าเขาจะมานั่งที่นี่หรือเขาจะให้เราเป็นสาขาย่อยของเขา
เขาให้เราเป็นสาใช่ค่ะ
มีสาขาย่อยแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปถึงนั้นแล้วเหรอ
อันนี้ออฟทักตั้งแต่ในรถแล้ว
ว่า
คือมองขึ้นไปข้างบนบ้านอ่ะมันรู้สึกเหมือนเห็นปลาลำอะไรสักอย่างนึง
อ๋อ เราเป็นสาขาย่อยให้เขา
เหมือนจะประมาณนั้นนะพี่เจ
แล้วได้ทำไหม
ทำทุกอย่างที่เขาบอก
มีพิธีมี
เขามาบอกว่าต้องนั่งสมาธินะต้องสวดมนต์นะต้องทำให้ได้นะ
อืม
เดี๋ยวจะบ้านเราจะดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวจะมีคนมาบ้านเราเยอะขึ้น
เพราะว่าได้เงินได้ทอง
ใช่ค่ะ
จากการที่ลง
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วไงต่อ
คือ มาทำให้ได้สวดมนต์ให้ได้อะไรให้ได้ท่องให้ได้
อืม
เดี๋ยวก็มีคนศรัทธาเราเอง
ครับ
เขาพูดคำนี้ค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็มาเรื่อยๆนะคะพี่แต่มาเนี่ยต้องให้หนูเตรียมเบียร์ไว้ให้เขาประมาณ4-6 ขวด
อ่าฮะ
ให้เราไปซื้อมารอเขา
อ่าฮะ
พอเขามาแล้วในใจเนี่ยหนูคิดว่ามันไม่ใช่ละ
อืม
หลังจากนั้นเขาไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าหนูบอกแล้วว่าหนูไม่มีปัจจัย
อ่า
หายไปพอหายไปคราวเนี้ย
ถ้างั้นผมถาม ตอนเข้ามาเนี่ยก่อนทำพิธีหรืออะไรต่างๆนะเนี่ยเสียเงินกับหมอหนึ่งไปเท่าไหร่
50,000ได้ค่ะ
เสียเงินนะ
ใช่ค่ะ
เยอะนะ
ค่าอะไร
ค่าเตรียมของทำหิ้ง
อ่า
ค่าเชิญค่าใดๆ
ซื้อขันค่าเชิญค่านะใช่ค่ะ
ทั้งหมดหมดไปประมาณ 50,000 บาท
50,000 ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็พูดตรงๆเลยว่าฉันไม่ได้มีเงินไม่ได้มีปัจจัย
ไม่มีแล้วใช่ค่ะพี่ใช่
จะให้เขาก็เลยไป
ไปพอไปหนูก็มาทำงานเหมือนเดิมปกติ
อ่า
ทีนี้เรารู้สึกว่าทำไมมันร้อนจัง
อืม
รู้สึกว่าพอทำงานอะไรสะกิดหน่อยนึง
ครับ
แม่เริ่มละ
อืม
เริ่มใส่เราแล้ว
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เราก็ใส่กลับ
อือฮึ ครับ
พี่เจแต่ในใจหนูคิดว่าหนูบาปแล้ว
อืม อือฮึ
ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เป็นแบบนี้แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราย้อนแม่ทุกคำ
ครับ อือฮึ
เถียงแม่ทุกคำว่าแม่ทุกคำผลักแม้กระทั่งผลัก
อ่าฮะ
หนูผลักเขากระเด็นเลย
บ้านร้อนขึ้น
ใช่
เริ่มมีปากเสียงกับคุณแม่
ใช่ค่ะคราวนี้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจละ
ครับ
แม่ไม่รักเรา
อ่า
จะขึ้นคือฆ่าตัวตาย
อยากฆ่าตัวตายขึ้นมาผมถามหน่อยว่าที่เนี่ยเคยผ่านคนเสียชีวิตโดยการฆ่าตัวตายแล้วทั้งหมดกี่คน
ใช่ค่ะ 3 คนค่ะ
3 คนด้วยกันคนที่1เป็นใครครับ
ยายค่ะ
คุณยายคนที่2
อาค่ะแต่เป็นอาคนเล็กสุด
คน อ่าฮะและคนที่3
จะรองจากคนเล็กค่ะ คือเป็นพี่ใช่ค่ะ
ทั้ง 3คน เสียชีวิตด้วยการผูกคอตายทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าต่อถึงหมอที่2และหมอที่3ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับผมอยากให้คุณเห็นก่อนว่า คุณเห็นอะไรฝั่งตรงข้ามไหมฮะ
เห็น
ทางสามแพร่งก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ
ตรงนี้มันทางสามแพร่ง
ครับมีผีเยอะปกติแล้วครับ
ใช่
มีผีเยอะปกติ
ครับ
อย่างที่ทีโอบอก
แล้ว ก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ เป็นบ้านหลังนี้คือตั้งมาตั้งนานตั้งแต่มันเป็นสามแพร่งอย่างนี้เลย
ตั้ง ใช่ค่ะ
จากที่พื้นที่บ้านของคุณแอนตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีและตรงข้ามประตูบ้านก็ยังมีศาลร้างอีกด้วยเราจึงขอเดินข้ามถนนไปตรวจดูจุดที่ศาลดังกล่าวตั้งอยู่สักหน่อยครับ
เขาชื่อเจ้าพ่อเหรอคะ
ปู่มหาการค่ะ
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ปู่
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณแอร์รู้สึกได้ถึงปู่มหาการ
เป็นพ่อปู่มหาการ
เป็นใช่ค่ะ
เขาอยู่ไหนครับ
แอลว่าเขายังส่งพลังงานเดิมมากกว่าแล้วก็ศาลเดิมเป็นศาลไม้
ตอนนี้คือท่านก็ยังอยู่
ไม่น่าจะ
แต่ เบาบาง
มันเห็นเป็นร่องรอยมากกว่า
ใช่เห็นเป็นร่องรอย
อ่าฮะ เป็นร่องรอยตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะทีโอนี่คือดวงวิญญาณผีอื่นๆทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วเห็น ท่านที่อยู่ตรงนี้ไหม
ไม่อะ
ไม่เห็นนะ
ใช่คือเห็นมันเป็นร่องรอย
ไม่เห็น
เป็นร่องรอย
เฉยๆอ่ะ
ดวงวิญญาณอยู่นี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมทีโอ
ครับ
มีผลกับบ้านหลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราว่ากันนะแต่ตอนนี้สิ่งที่เรารู้ว่าเป็นข้อมูลก่อนว่าอยู่ตรงข้ามบ้านเลย
อืม
บ้านหลังนี้อยู่ตรงข้ามอย่างนี้เลย นะฮะเราเคยมาไหว้ไหมถามก่อน
เคยค่ะ
เคยนะ
ใช่ค่ะ
คุณยายเคยมาไหว้ไหม
อืม
เป็นญาติอะค่ะเขาเคยเป็นร่างของปู่มหาการ
แล้วญาติคนนั้น
ปู่มหาการ
แล้วญาติคนนั้น
ตอนนี้เขาเดินไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งข้อมูลที่เรารู้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในบ้านไปดูกันว่าเจออะไรกันบ้างครับไป